Essential Amino Acid Plus นะครับดีสำหรับคนออกกำลังกายยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีคำตอบนะครับผม
ใครๆก็อยากมีหุ่นที่ดี ฟิตและ firm เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เราจึงทุ่มเทใช้เวลาไปกับการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ แต่ว่าการจะมีหุ่นที่ดีได้นั้น นอกจากที่เราจะต้องออกกำลังกายให้มากพอแล้ว เรายังต้องกินโปรตีนให้เพียงพอสำหรับการที่ร่างกายจะนำไปสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วย เพราะหากกินไม่พอที่ออกกำลังกายมาทั้งหมดก็อาจสูญเปล่า โดยโปรตีนที่คนทั่วไปควรได้รับต่อวันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ส่วนคนที่ชอบออกกำลังกายควรได้รับต่อวันอยู่ที่ หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นคนออกกำลังกายที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ควรได้รับ หนึ่งจุดสี่ ถึง สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าโปรตีนช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไร ปกติร่างกายคนเราจะมีกระบวนการสร้างและสลายกล้ามเนื้อเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โปรตีนมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งทุกครั้งที่เรากินอาหารที่มีโปรตีนเข้าไปนั้น โปรตีนจะผ่านการย่อยที่กระเพาะอาหารเป็นเปปไทด์ จากนั้นถูกย่อยจนได้กรดอะมิโน แล้วถูกดูดซึมเข้าลำไส้เล็ก หลังจากนั้นจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปที่กล้ามเนื้อแต่ละส่วน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อจริงๆ จึงไม่ใช่โปรตีน แต่เป็นสิ่งที่ได้หลังจากการย่อยโปรตีน นั่นก็คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนั้นแบ่งได้เป็นสองประเภทได้แก่ กรดอะมิโนไม่จำเป็นที่ร่างกายสังเคราะห์เองได้ กับกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ ต้องรับประทานเสริมเข้าไป โดยแหล่งโปรตีนที่เรามักทานกันมากที่สุดก็คือพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ แต่อาหารเหล่านี้เราอาจจะต้องกินในจำนวนที่มาก และมักจะได้ไขมันหรือพลังงานที่มากเกินจำเป็นตามมาด้วย และไม่รู้ว่าจะได้กรดอะมิโนจำเป็นเท่าไหร่ เพราะงั้นอาจเป็นเรื่องที่ดีกว่า ถ้าเรากินกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลย เนื่องจากการวิจัยพบว่ากรดอะมิโนจำเป็นสามารถดูดซึมได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที เพราะไม่ต้องผ่านการย่อย ซึ่งเร็วกว่าโปรตีนจากอาหารที่อาจใช้เวลามากกว่า หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับชนิดของโปรตีน ซึ่งความเร็วนี้ไวพอที่จะทันกับกระบวนการการซ่อมแซมกล้ามเนื้อของร่างกาย เวลาที่เราออกกำลังกาย ไม่ต้องกินเยอะ เนื่องจากมีปริมาณกรดอะมิโนประมาณ สามจุดหก กรัม เทียบเท่าปริมาณโปรตีน เจ็ดจุดสอง กรัม โดยเราสามารถกินกรดอะมิโนจำเป็นได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย หรือจะกินระหว่างออกกำลังกายก็ได้ แต่สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายนั้น ควรกินหลังออกกำลังกายไม่เกิน สามสิบ นาที เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายตอบสนองต่อการดูดซึม และนำไปใช้ได้มากที่สุด ดังนั้นการกินกรดอะมิโนจำเป็นเสริม จึงเป็นทางเลือกที่ดีและสะดวกสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ขอแนะนำตัวช่วยใหม่ที่มีกรดอะมิโน สามจุดหก กรัมต่อซอง มากกว่านั้นยังปราศจากน้ำตาลและไขมัน ปราศจากน้ำตาลแลคโตส พลังงานต่ำ ไม่มีส่วนประกอบที่มาจากสัตว์ และมีฮาลาล ซึ่งถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ของการออกกำลังกาย ที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสุดท้ายเราก็จะมีหุ่นลีน พร้อมกล้ามเนื้อในแบบที่ตั้งใจไว้
และนี่คือทั้งหมดของ EAA Plus ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไปแล้วครับ สวัสดี